แล้วออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่เรียกว่าพอดีแล้วก็ดีพอนะคะ ซึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการนับเดือนว่าผ่านนะคะ มันจะเจอกันในส่วนของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เนี่ยสำหรับวีคที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสี่ชุดนะคะที่ช่วยในเรื่องของการอุปถัมภ์นะคะสำหรับในส่วนวีคแรกของกิ๊กวีคนี้จะเป็นเดชและอำนาจ ซึ่งถ้าเกิดฟังคลิปวันอาทิตย์แล้วก็จะรู้ว่าสีประจำเดชและอำนาจวันนี้คือสีเขียวค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่กิ๊กจะมาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรื่องการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยกิ๊กไปอ่านเจอบทความหนึ่งของโรงพยาบาลรวมแพทย์พิษณุโลกนะคะ ถึงสี่อาการอันตรายเมื่อออกกำลังกายหนักมากเกินไป ถ้าใครเป็นสาวกการออกกำลังกายแบบอยู่แล้วนะ เรามาดูสี่อาการอันตรายเนี่ยที่เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าคุณออกหนักมากเกินไปนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ค่ะกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกบาดเจ็บ เช่นบางทีแบบวิ่งจนเอ็นอักเสบนะคะ ต่อยมวยจนฉีกขาดนะคะ หรือมีกระดูกร้าวหรือกล้ามเนื้ออักเสบแบบเนี้ย ถ้ามันเกิดอาการเหล่านี้เนี่ย หรือว่าเล่นเวทเทรนนิ่งจนแบบโหมันอักเสบไปหมดเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะคะ ควรที่จะไปรักษาแล้วก็ปรึกษาแพทย์ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังได้ข้อสองค่ะ นอนไม่หลับจิตใจว้าวุ่น นอนไม่หลับจิตใจว้าวุ่นเนี่ยคือการออกกำลังกายที่มากเกินมันจะทำให้ร่างกายมันตื่นตัวตลอดเวลา ก็เลยทำให้นอนไม่หลับค่ะ ทำให้คุณนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะคะ ซึ่งถ้าเกิดท่านมีอาการเหล่านี้อยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยอาจจะต้องลดการออกกำลังกายของท่านลงไปแล้วนะคะ อันที่สามระบบ ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง นะคะ ก็คือการออกกำลังกายหนักเนี่ยมันทำให้ระบบในร่างกายทำงานหนักค่ะ ที่เขาบอกนะคะว่าตั้งแต่เราหายใจมาเนี่ยระบบมันจะมีการออกซิเดชันเนาะขึ้นมาแล้วจะปล่อยสารพิษนะคะ เข้ามาแต่โดยปกติร่างกายเราจะมีการกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปอยู่แล้ว เป็นสมดุลในร่างกาย แต่ถ้าเกิดมันเกิดมามากเกินไปจับไม่หมด มันก็เลยทิ้งไว้ค่ะทำให้เราเกิดความภูมิคุ้มกันบกพร่อง ได้นะคะทำให้เราป่วยง่ายนะคะ ถ้าออกกำลังกายแล้วก็ยังป่วยง่ายอยู่เนี่ย แสดงว่าท่านออกมากเกินไปแล้วแหละ สี่ภาวะ ภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ ภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยมันไปทำให้ในเรื่องของ หัวใจทำงานหนักได้นะคะ การออกมากเกินไปกล้ามเนื้อหัวใจก็ทำการหนักก็กระทบในเรื่องหัวใจได้บางคนวิ่งวิ่งไปและเสียชีวิตไปนะคะ สิ่งเหล่านี้ท่านจะตรวจเช็คได้ยังไงนะคะ สิ่งหนึ่งเนาะสำหรับภาวะหัวใจเนี่ยกิ๊กมองว่าถ้าการที่ปัจจุบันมันมีเรื่องนาฬิกาจับชีพจรเนี่ยดีค่ะ อาจจะต้องพกไว้เนาะถ้าท่านเป็นคนที่เคซี่การออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันว่าเราออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่เรียกว่าพอดีแล้วก็ดีพอนะคะ ซึ่งในส่วนของบทความนี้ซึ่งก็เป็นแพทย์หญิงสุวรรณิกาปาลีให้เครดิตท่านเนาะเป็นคนเป็นคนเครดิตมานะคะ ว่าการออกกำลังกายแบบ cardio วิ่งว่ายน้ำหรืออะไรพวกนี้ควรทำหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อ ต่อสัปดาห์ค่ะสำหรับคนทั่วไปก็คืออย่างเช่นเขาก็จะบอกแล้วค่ะว่าให้วิ่งอย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ สัปดาห์หนึ่งไม่ควรเกิน ห้า วันเนาะ หรือ สามถึงห้า วันนะคะ ในการวิ่งแต่เขาก็บอกว่ามันก็แล้วแต่อีกบางคนอยากปรับเรือนร่างลดเรือนร่างต่างๆนานาเนาะสิ่งเหล่านี้ก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดังนั้นค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ถ้าท่านเป็นคนที่ออกกำลังกายน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายที่พอเหมาะนะคะ ส่วนท่านออกกำลังกายมากเนี่ยก็แนะนำให้มีนาฬิกาหรือว่าปรึกษาเทรนเนอร์เป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่ไม่ไม่หนักมากเกินไปและส่งผลร้ายต่อต่อชีวิตเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ค่ะว่าสมดุลในร่างกายเรามันอยู่ที่จุดไหนยังไงนะคะ กิ๊กก็อยากแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ จากทางของ Unilever Life ซึ่งสิ่ง Beyond เนี่ยค่ะจะมีสินค้าอยู่มากี่ล็อกเบอร์กี้แล้วก็ Life Essential จะเป็นตัวปรับสมดุลความเครียดในร่างกาย ที่เราไม่รู้ว่าจุดสมดุลเราจริงๆ อยู่ที่ตรงไหน ตรงไหนล่ะคือพอดี ตรงไหนล่ะที่ดีพอ ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะไปช่วยดักจับนะสิ่งที่มันเกินออกไปนะคะ แล้วก็ไปเติมสิ่งที่ขาดให้เข้ามาให้กับเราได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่รักการออกกำลังกายกิ๊กก็แนะนำเลยค่ะตัว Beyond เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ จะช่วยให้ท่านนะคะ ออกกำลังกายนะคะ แล้วรู้สึก happy นะคะ และช่วยไปเพิ่มเนาะออกซิเจนภายในเส้นเลือดของท่านด้วยนะคะทำให้ท่านอึดท่านทนนะคะ ในการเล่นเวทนะคะ และช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่อักเสบด้วยค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ รายการนับเดือนผ่าน ก็ต้องขอไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ สีวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เป็นเดชและอำนาจ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ